ความห่วงใยจากหน่วยงานภาครัฐนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดความตั้งใจอย่างสูงยิ่งที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะให้ได้รับความปลอดภัยที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ ตัว state quarantine แห่งนี้นะคะค่ะก็จะมีการได้รับต่อวัน ค่ะซึ่งวันนี้สื่อมวลชนก็ได้ให้ความสนใจนะคะ ภาพหนึ่งนะคะที่ไม่มีน้องสองท่านนะคะขออีกภาพหนึ่งค่ะท่านค่ะ
ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ เครื่องใช้ต่างๆทุกชิ้น ตามมาตรฐานด้านการป้องกันและควบคุมโรค เพื่อพร้อมรับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงรายใหม่ต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์
อ่าใช่ใช่ ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความสนุกที่ที่ เรื่องของเรื่องอ่ะคือนายกก็รู้ที่หลัง เนี่ยบางทีทำอะไรโดยไม่มี มันก็ จะไปลงไป
อยู่โทรหาเขาใช่ไหม โทรหาเขาเลยนะ แล้วก็
ห้องน้ำ คนเดินผ่านจะเป็นตัวบอกเลยว่ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยยังไง
ไม่ไม่ฮะอยู่นี้
ทำบันทึกข้อตกลงนะคะ เอ็ม โอ ยู ร่วมระหว่างเทศบาลนครนครราช